สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้มาให้อาหารลูกปลากัน อันนี้ก็จะเป็นลูกปลาหางนกยูงนะ สายของ เอ่อ เพอร์เพิล แล้วก็ มีลูกของ โมเสสด้วย ในนี้มีสอง มีสองคอกรวมกันนะทุกคน ตัวเขาเริ่มใหญ่แล้ว อยู่ใน นี่ทุกคน เดี๋ยวให้ดู นี่ มีลูกปลากัดด้วย นี่เลย หาตั้งนาน ที่เอามาใส่ไว้ นี่ ไม่โตให้ เรามีวิธี จับไปอย่างนี้เลย ขุนแม่งเลย นี่ จับแม่งแยกแก้วอย่างนี้มันจะตัวใหญ่ เดี๋ยวให้ดูนะ น้ำมันก็ร้อนๆหน่อย ทำให้ปลาร่วงได้ นี่จากตัวแบบเมื่อกี้ตัวโคตรใหญ่เลย เดี๋ยวเรามาให้อาหารลูกปลากันนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นลูกปลาลูกยูเหมือนเดิม นี่ครับ เร็วๆนี้จะมีจำหน่ายนะครับ รอติดตามชมครับ แล้วก็จะมีช้อนนะ เดี๋ยวเราไปตักให้ลูกปลากัดกัน ก็นี้ด้วย ให้พ่อมันนะทุกคน อันนี้ให้พ่อ อันนี้ให้ลูก เพราะเราไม่มีลายแดง แล้วก็เลย อันนี้ครับ ว้าว นี่น้ำอันน้อยนิด เราให้ลูกพ่อเลย ให้มัน สามสี่เม็ดนะทุกคน แล้วลูกมันก็จะให้นิดเดียวพอเพราะว่า อันเขานี่ประมาณนี้ที่จะให้ แล้วมันก็จะแตกตัวกระจายกระจายนะ เราไม่ให้เยอะนะทุกคนเดี๋ยวน้ำมันเสีย นี่มันจะเป็นแบบนี้ มันก็จะแตกตัวให้ดู เห็นไหม นี่ เดี๋ยวลูกปลามันก็มาตอดกินนะ อันนี้ก็เป็น นี่โม โมเสสแบบอาหาร เดี๋ยวมันก็มา นี่อยู่นี่อาหารนี่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วโมเสส นี่ไว้อย่างนี้เลยนะอาหาร อันนี้เป็น ทั่วไปครับ เกล็ดเลี้ยงเล่น นี่มาแล้ว ใส่ไปเลยนะ อันนี้ตัวเมีย ฮาร์ฟแบ็กตัวผู้ ทั่วไปครับ สายของถม นี่จะให้ไปอย่างนี้เลย บอกว่าลูกปลาหางนกยูงเราให้อาหารลูกปลากัดนะ อันนี้เราก็จะให้เป็นอาหารเม็ดนะทุกคน นี่หยอดเลย เดี๋ยวมันละลายมันก็จะมาตอดเองนะทุกคน นี่มีตัวหนึ่งมีคู่หนึ่ง เป็น เป็นปลาหางนกยูง สายพันธุ์เอ่ออะไรวะลืม เลดเอ้ย นี่ เออเลดเทลนะนี่เลย สายพันธุ์เลดเทล นาย อยู่นี่ครับ เรามาหยอดอาหารให้ นี่หยอดไปประมาณนี้ครับ อันนี้ว่าจะมา ใส่ อีกตัวหนึ่งอีกคู่หนึ่งนะก็เป็น เพอร์เพลเราจะมาใส่ขุนเอ้ยเราจะมาใส่เพาะในนี้ละลังโฟม ไม่ไว้ในบ้านแล้วนะ เราก็จะปิดแบบนี้ให้ด้วย นี่ ประมาณนี้นะ นี่ลูกปลามาแล้ว ลูกปลา ลูกปลามากินอาหารแล้วนะทุกคน ประมาณนี้นะเดี๋ยวให้ ลูกปลาตรงนี้กินนะ จะบอกวิธี กล้องอาจจะใสๆหน่อย นี่ ลูกปลาอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะโยนไปอย่างนี้ จากนั้น เทไปเลย เดี๋ยวเขาก็มากินเองนะลูกปลา ก็ผงก็จะเป็นประมาณนี้นะ เป็นอาหารลูกปลากัด เป็น เป็นอาหารลูกปลาทุกชนิดที่เป็นแรกเกิดนะทุกคน สามารถกินได้เหมือนกัน ก็ จะเยอะมาก นี่ครับ เร็วๆนี้เดี๋ยวมีจำหน่ายนะครับ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้ ลอยอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวลูกปลาก็มาตอดๆกิน นี่ลูกปลาอยู่ฝั่งนู้น ก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อกำลังใจด้วยนะครับ ใครอยากให้ทำ คอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้นะครับ นี่เร็วๆนี้มีจำหน่ายนะครับ อาหารลูกปลาแรกเกิด กินได้ทุกชนิดนะครับ นี่ประมาณนี้เร็วๆนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วย รอ รอชมนะครับ เราอุดหนุนดีกว่า ช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับ โอเคก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ